ตอนที่ 1 การสรรหาทรัพยากรมนุษย์คืออะไร การสรรหาทรัพยากรมนุษย์เป็นกระบวนการวิธีปฏิบัติและกิจกรรมที่องค์การค้นหาและดึงดูดคนที่มีศักยภาพให้เกิดความต้องการที่จะเข้ามาทำงานกับองค์การ โดยทั่วไปคนที่เข้ามาทำงานในองค์การควรจะต้องมีคุณลักษณะที่จำเป็น 4 ด้าน คือ 1. ความรู้ ความรู้เป็นสิ่งที่บุคคลจำเป็นต้องรู้เพื่อเป็นพื้นฐานในการทำงานในตำแหน่งนั้นๆ 2. ทักษะหรือความชำนาญ คือสิ่งที่บุคคลควรรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร เป็นสิ่งที่บุคคลพึงต้องใช้ในการทำงานในตำแหน่งนั้นๆ 3. ความสามารถ ความสามารถของบุคคลในการทำบางสิ่ง หรือเรียนรู้ที่จะกระทำบางสิ่ง ซึ่งความสามารถนี้จะต้องเหมาะสมกับตำแหน่งงาน และ 4. คุณลักษณะหรือความสามารถด้านอื่นๆ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับงานหรือไม่เกี่ยวข้องกับงานก็ได้ เมื่อคนที่มีศักยภาพดังกล่าวเข้ามาสมัครและผ่านการคัดเลือก กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะช่วยส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพให้กับองค์การให้เป็นไปตามนโยบายและเป้าหมายขององค์การได้